ธรรมะที่แท้ไม่ได้มีไว้ท่องจำ แต่มีไว้เปลี่ยนใจ เปลี่ยนวิถี และเปลี่ยนชีวิตของเราให้สูงขึ้น คนส่วนใหญ่เวลาพูดถึงธรรมะ หรือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มักจะมองว่าเป็นเรื่องของพระ เรื่องของนักบวช หรือเป็นเรื่องที่ต้องเรียนไว้สอบ จำเป็นแค่ในห้องเรียนศีลธรรมเท่านั้น แต่ความจริงคือ ธรรมะ โดยเฉพาะบารมีสิบทัศนั้น เป็นเข็มทิศชีวิต เป็นพลังเปลี่ยนเส้นทางชีวิตคนธรรมดา ให้กลายเป็นผู้เจริญในแบบที่มั่นคงและยั่งยืนได้อย่างแท้จริง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจว่า บารมีสิบทัศไม่ได้มีไว้ท่องจำ แต่มีไว้เปลี่ยนชีวิต หนึ่ง ทานบารมี ให้เพื่อเปลี่ยนความยึด การให้ไม่ใช่แค่ยื่นของให้ใคร แต่คือการปล่อยวางความเป็นเจ้าของ เป็นการฝึกสลายอัตตาว่าเราไม่จำเป็นต้องครอบครองทุกอย่าง ยิ่งให้ ยิ่งโต ยิ่งเสียสละ ยิ่งมีค่า ถ้าเราให้มากพอ ใจจะไม่กลัวการสูญเสีย และเราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครควบคุมได้ด้วยความกลัวอีกต่อไป ทานบารมีเปลี่ยนเราจากผู้ยึด เป็นผู้ยิ่งใหญ่ สอง ศีลบารมี วินัยที่เปลี่ยนพลังชีวิต ศีลไม่ใช่ข้อห้าม แต่คือกรอบที่รักษาพลังใจ คนที่มีศีลคือคนที่มีกำลังภายใน ควบคุมอารมณ์ ความอยาก และความหลง คนมีศีลไม่ใช่คนเคร่ง แต่คือคนที่มั่นคง ความสม่ำเสมอในศีลเป็นเครื่องจักรที่ผลักชีวิตไปข้างหน้าโดยไม่ตกต่ำ ศีลบารมีเปลี่ยนเราจากคนผันผวนเป็นคนมั่นคง สาม เนคขมะบารมี การสละออกจากความยึดในวัตถุ ความสุขชั่วคราว และการเสพติด คนบางคนทำงานเพื่อซื้อสิ่งที่ไม่ต้องการ เพื่อให้ประทับใจคนที่ไม่สนใจเขา แต่คนมีเนคขมะจะไม่ทำเช่นนั้น เนคขมะเปลี่ยนชีวิตด้วยการตัดของไม่จำเป็นออก แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่เหลืออยู่นั้นมีคุณค่ามากกว่า สี่ ปัญญาบารมี ความรู้ที่เปลี่ยนวิธีคิด ปัญญาไม่ใช่แค่ความฉลาด แต่คือความเข้าใจตามความเป็นจริง คือความสามารถในการแยกสิ่งที่ควบคุมได้ กับสิ่งที่ควรปล่อย ปัญญาคือดวงตา คนไม่มีปัญญาเหมือนคนเดินในความมืด แต่คนมีปัญญามองเห็นทางแม้ในวันที่มืดที่สุด ปัญญาบารมีเปลี่ยนชีวิตจากความสับสนเป็นความชัดเจน ห้า วิริยะบารมี ความเพียรที่เปลี่ยนโชคชะตา โชคดีมักไปหาคนที่ไม่หยุดทำ ความเพียรไม่ใช่แค่ทำเยอะ แต่คือการไม่เลิกทำในสิ่งที่ควร คนที่สำเร็จไม่ใช่คนไม่ล้ม แต่คือล้มแล้วลุกขึ้นเร็วกว่าเดิม วิริยะบารมีเปลี่ยนเราจากคนฝันกลางวันเป็นคนทำจริง หก ขันติบารมี ความอดทนที่เปลี่ยนความเจ็บปวด ขันติคือการผ่านสิ่งที่ไม่น่าพอใจโดยไม่ให้ใจเสีย ไม่ใช่แค่ยอมทน แต่คือการทนอย่างมีศักดิ์ศรี บางครั้งความอดทนคือพลังเงียบ ที่เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นบทเรียน ขันติบารมีเปลี่ยนเราจากคนอ่อนไหว เป็นคนเข้มแข็ง เจ็ด สัจจะบารมี ความจริงใจที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ สัจจะบารมีคือการยืนอยู่บนความจริง ไม่โกหกตัวเอง และไม่เสแสร้ง ในโลกที่ใครก็แสดงออกเพื่อเรียกความสนใจ คนที่ตรงและจริงใจกลายเป็นของหายาก คนที่ซื่อสัตย์ต่อตนเองจะไม่หลงในคำชม และไม่จมกับคำวิจารณ์ สัจจะบารมีเปลี่ยนเราจากภาพลวงเป็นคนจริง แปด อธิษฐานบารมี ความตั้งใจที่เปลี่ยนชีวิต อธิษฐานคือการตั้งเป้าหมายด้วยพลังของหัวใจ ไม่ใช่แค่อยาก แต่เป็นความตั้งใจที่หยั่งรากในจิตวิญญาณ ความตั้งใจที่ไม่แกว่ง คือพลังที่โลกต้องเคลื่อนไหวตาม คนมีอธิษฐานจะไม่หลงทางง่ายๆ อธิษฐานบารมีเปลี่ยนชีวิตจากความวุ่นวายเป็นเส้นทางที่มั่นคง
เก้า เมตตาบารมี ความรักที่เปลี่ยนความเกลียด เมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าที่จะรัก แม้เมื่อไม่จำเป็นต้องรัก เมตตาคือพลังที่เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นเพื่อน เปลี่ยนสังคมให้กลายเป็นบ้าน เมตตาบารมีเปลี่ยนเราจากคนโกรธง่าย เป็นแสงสว่างในที่มืด สิบ อุเบกขาบารมี ความวางใจที่เปลี่ยนทุกสิ่ง อุเบกขาคือความสงบกลางพายุ ไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือการวางใจในสิ่งที่เกินควบคุม คือการยอมรับว่าทุกสิ่งมาแล้วก็ไป อุเบกขาเปลี่ยนความวุ่นวายให้กลายเป็นความเบา เปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นฝุ่นปลิว อุเบกขาบารมีเปลี่ยนเราจากคนว้าวุ่นเป็นคนสงบ สรุป บารมีสิบทัศคือวิธีใช้ชีวิต ไม่ต้องจำครบ แค่เอาไปใช้วันละข้อ ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ช้า แต่มั่นคง จากภายในสู่ภายนอก บารมีคือ บันไดที่ไม่ได้มีไว้ท่องจำ แต่มีไว้ก้าวขึ้นไปสู่ชีวิตที่สูงกว่าเดิม ถ้าคุณฟังจนถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณพร้อมจะเปลี่ยน ผมอยากให้คุณเริ่มต้นกับข้อใดข้อหนึ่งวันนี้ แค่วันนี้ แล้วพรุ่งนี้ค่อยเพิ่มอีกหนึ่ง เพราะชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดจากการรู้มาก แต่เกิดจากการลงมือทำเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง